สวัสดีครับ เรามาเตรียมตัวไปสู่ Binance กันนะครับอ่าก็เริ่มจากเราจะไปทำการดึงนะครับราคาของอ่า Cryptocurrency นะครับอาของ Binance ออกมานะนะซึ่งผมก็จะมีไฟล์ให้ สอง ไฟล์นะครับ ก็คือจะเป็นจริงๆแล้วมันคือตัวเดียวกันนะ แต่ในรูปแบบของ Indicator กับ E A นะครับก็จะเป็น Binance Crypto Chart Generator นะครับอพอเราก็สามารถที่จะเปิด M T โฟร์ นะครับ แล้วก็กด Open Data Folder นะครับจากนั้นก็ไปที่ M Q L โฟร์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของอตัว Binance นะครับ Crypto Chart Generator ตัวนี้นะครับ จะเป็น Indicator นะ ก็จับใส่ใน Indicator นะครับ ตัวนี้เป็น E A นะครับ ก็จับใส่ใน E A นะครับนะจากนั้นเราก็ทำการ refresh ทีหนึ่งนะก็ตามสะดวกนะว่าจะใช้ตัว E A หรือว่า Indicator นะครับ ถ้าเป็น E A มันก็จะโชว์บนหน้าต่างตรงแถวๆนี้นะครับ ก็อาจจะให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าอ๋อตอนนี้ใช้กำลังใช้ตัว Chart Generator อยู่นะ แต่ถ้า Indicator เนี่ยก็ต้องคลิกขวานะครับ เพื่อที่จะขอดูนะว่ามันมีอะไรรันอยู่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอใช้ E A แล้วกันเนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ E A Binance Crypto Chart Generator นะครับเราจับลากใส่ในชาร์ตไหนก็ได้นะครับสักชาร์ตหนึ่งนะจากนั้นก็จะก็จะให้เลือกนะว่าเราจะขอดูนะครับ ขอสร้างชาร์ตที่เป็นคู่คริปโตไหนนะในค่า standard ก็จะเป็น B T C U S D T นะครับ แล้วก็ขอดูว่ามันเป็นอาจจะใช้ time frame ไหนในการ generate ตัวแท่งเทียนนะครับเราอาจจะใช้ ห้า นาทีก็ได้นะ แล้วก็ symbol digit นะครับว่าตัวนี้มันมีกี่ digit นะครับ ซึ่งตัวนี้รู้สึกจะมีประมาณ สี่ หรือ สาม สาม หรือ สี่ digit เนี่ยนะ ผมขอใช้ สี่ แล้วกันเนาะจากนั้นกดโอเคนะครับรอแป๊บหนึ่งนะ เขาก็จะเด้งหน้าต่างที่เป็น Open Offline Chart ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ U S B T C U S D T นะครับ ห้า นาทีเนาะ ซึ่งเป็นตัวที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ขึ้นนะ หรือว่าบังเอิญกด cancel ไปนะครับ ให้เปิดตรงไหน เปิดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Open Offline นะครับก็จะมาที่เดียวกันเนาะจากนั้นทำการ Open นะครับ เขาก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งนะให้เรานะครับเขาก็จะทำการโหลดในส่วนของอราคาจาก Binance เข้ามาให้เรานะครับ ตัวนี้ผมขอ ลิฟต์ไปนะ อา อาจจะต้องนะครับทิ้งไว้ พักใหญ่นะ สำหรับที่จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ อาจจะรันไว้ใน วี พี เอส นะครับ ถึงจะ มองภาพชัดเจนว่ามาอ๋อมันเป็นหน้าแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแท่งเทียนแบบ ที่ใช้ใน MT4 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวอย่าง เดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูนะ ตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ทำการโหลดตัว BTCUSDT นะครับ มาจาก Binance นะ เขาก็จะโชว์ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกราฟ สิบห้า นาทีนะครับ ตัวนี้เป็น DOGE USDT นะ ก็จะ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอา indicator เอาอะไรใส่เข้าไปได้นะ ถ้าท่านใดมีความสามารถนะครับ สามารถเขียนไลน์ก็สามารถที่จะ เขียนนะครับในการส่งไลน์เมื่อถึงราคาที่พอเหมาะเนาะ ก่อนที่เราจะไป ทำในส่วนของการส่งคำสั่งไปที่ Binance นะครับเอาตัว สร้าง แท่งเทียนไป ทดลองใช้กันก่อนเนาะตัวนี้ใช้ฟรีนะครับ ไม่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะ ก็ตอนนี้กำลังอ่าน paper ของ อตัว Binance อยู่นะครับ ก็ คาดว่าอีกไม่นานเนาะเดี๋ยวจะลอง อทำการ ซื้อขายนะครับ ผ่าน MT4 ไปยัง Binance นะ ก็คิดว่าน่าจะสะดวกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ Indicator หรือว่าเขียน ea เข้าไปนะครับ ในการสั่งเทรดได้เนาะแบบสะดวกมากขึ้นนะครับเพราะว่า MT4 เขาเตรียมทุกอย่างไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเครื่องมือทั้ง Indicator ทั้งทุกอย่างเนาะ เราก็แค่ มีการ coding นิดหน่อยเนาะเพื่อจะส่งคำสั่งนะครับ เพราะว่า กระบวนการส่งคำสั่งเนี่ยว่าทางผมจะเป็นคนเตรียมให้เนาะหลังจากนั้นเราก็เขียนแค่ในส่วนของ อาจะเข้าสัญญาณยังไง จะออกยังไงนะ จะซื้อจะขายตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ ถ้าติดขัดปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเค วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ